สวัสดีค่ะแบมทีอาคาค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำผึ้งทีอาคาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องน้ำผึ้ง
สวัส ดีค่ะพี่แบมค่ะ
จ้าวันนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่ที่เสรีไทย 73อยู่ที่ทีอาคาเสรีไทย 73 ค่ะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอ้ rerun นะคะ
<laughs> rerun
อยู่ที่ทีอาคารถมือสองเสรีไทย
ค่ะ
73 นะคะค่ะวันนี้เรามาพบกันด้านหน้านะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะได้มาเห็นว่ารถของเรานะคะมีมากขนาดไหน
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านกันเลยนะคะ บอกได้เลยว่าที่อาคารเสรีไทย
ใช่
73 เราอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ คุณลูกค้ามาง่ายมากๆเลยค่ะ
มีรถมากกว่า 350 คัน่
ใช มีรถให้เลือกเย่อะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช ค่ะ ค่ะสะดวกสบายมากเราจะเห็นนะ คุณลูกค้าว่า
สังเกตได้ง่าย ๆเลยค่ะว่าหน้าร้านเราจะมีแม่มณีนะคะค่ะ
ใช่มีทั้งรถเมล์แท็กซี่รถตู้
<laughs>
ค่ะ
รถเมล์แท็กซี่รถตู้ก็คือ
รถส่วนตัว
มีวิ่งผ่านหน้าร้านเราเลยนะคะ
มาได้เลยวิ่งผ่านตลอดเลยลูกค้าท่านไหนที่แบบ ไม่สะดวกนะคะเดินทาง เราแนะนำได้นะคะอยู่แถวไหน
ค่ะ อยู่แถวไหนก็เข้ามาได้เลยเพราะว่าร้านเราหาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ
แนะนำเข้ามาทีอาคาได้เลย
ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านกันเลยนะคะทีอาคานะคะ
ใช่
วันนี้จะบอกว่า
มีรถ
โอ้โห คึกคักมากๆเลยนะคะใช่ค่ะ
คึกคักมากๆเลยวันนี้คือยุ่งกันทั้งวันเลยเตรียมตัว
ยุ่งกันทั้งวันค่ะ
นะคะที่จะส่งรถลูกค้าวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ตี
ค่ะ โอ้โหตี 4:30นะคะ
4ไปส่งรถเทรลเลอร์
ตี 4:30 เดี๋ยวน้ำพึ่งจะต้องมานะคะใช่ค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะพี่วิกิตจ้า
สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะรักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะ ก็พี่วิกิตมาแล้วก็สบายใจละนะคะ
มี FC
FC เข้ามาแล้ว
แฟนพันธุ์แท้เลยนะคะพี่วิกิต
นะคะค่ะ สบายดีนะคะ ไม่ค่อยเห็น เพราะว่าเพิ่งไม่ค่อยไลฟ์ไงช่วงนี้ไม่ได้ค่อยไลฟ์เพราะว่าติดลูกค้าตลอดเลยนะคะ ช่วงเย็นลูกค้าก็เข้ามาเยอะนะคะ
ใช
วันนี้คึกคักมากๆ
่
ตั้งแต่ลูกค้ามาจองนะคะ วันนี้ลูกค้ามีมาทั้งซื้อสด แล้วก็จัดไฟแนนซ์กันเยอะแยะมากมายเลย
ใช่จัดไฟแนนซ์แล้วก็ซื้อสดมีหลายท่านเลยค่ะ
ใช่ค่ะและที่สำคัญพรุ่งนี้เป็นวันดีนะคะวันที่
ค่ะ
9 เดือน 9 นะคะ คุณลูกค้าได้ฤกษ์รับรถ
หลายท่านเลย
9 เดือน 9 เวลา 9 โมงนะคะ
แบบที่ว่ามารับด้วยตัวเองแบบส่งรถถึงหน้าบ้านนะคะ
ค่ะ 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 ก็มีพรุ่งนี้ส่งประมาณ 10 คันเลยอ่ะพี่แบมรับรถนะคะ
โอ้โห คึกคักมากวันพรุ่งนี้เราได้มาชมบรรยากาศกันแต่เช้าแน่นอน
คือคัก ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณจักริดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่จักรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามเรานะคะ ก็ขอให้ดูไลฟ์อย่างมีความสุขแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ใช่ติดตามทีอาคาโดยตลอดเลยขอบคุณมากค่ะอยู่
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ พรุ่งนี้สิ
จ้ะ
จะส่งรถไปที่จังหวัดตรังนะคะ
โอ
มีส่งไป้ภาคใต้2 คันนะคะ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถเลยอ่ะ
ไม่ได้มาดูรถเลยอีก่คันเป็นแอคคอร์ดค่ะ
ใช แอคคอร์ดนะคะ
ใช
ลูกค้าซื้อ่ขายผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็
มีความไว้วางใจทีอาคามากค่ะ
ใช่ เพราะอะไรถึงไว้ใจ
ติด รถของเราเป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์อยู่ในสมาคมรถมือสองนะค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปิดกิจการมามากกว่า 20 ปีนะทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่าทำไมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาลูกค้าบางท่านนะคะแบบอยากจะเข้ามาชมทีอาคาเป็นยังไง
ค่ะ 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 ค่ะ
พอได้มาถึงสัมผัสถึงบรรยากาศโอ้โห
คือคัก
ที่นี่นี่คือซื้อ 1แถม1หรือเปล่าทำไมลูกค้าเยอะจังเลย
ค่ะ ลูกค้าเยอะมากๆเลยนะพี่แบบเนาะบอกได้เลยว่าที่ทีอาคานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นรถมือแรกรถทุกคันมีประวัติเช็คศูนย์มีที่มาที่ไปชัดเจนนะคะ มั่นใจได้เลยว่า
ใช่ค่ะสามารถตรวจสอบได
ซื้ อรถ้กับที่นี่นะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะเราเปิดดำเนินกิจการมามากกว่า
ค่ะ
20 ปี บริหารงานโดยเฮียทวีศักดิ์ของเรานั่นเองนะคะ
ใช
วันนี้เรามีรถดีๆ
่
มานำเสนอกันอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลย
เรามาดูด้านในกันวันนี้แฟนคลับเราบอกว่าอยากจะทราบในส่วนของโปรโมชั่นของรถ
จ้า
Vios นะคะ 2 1.5G ปี 2017 เดี๋ยวเราพาไปดูนะ
เดี๋ยววันนี้เราเลือกมา 2 รุ่นนะคะ คุณลูกค้ามาให้คุณลูกค้าดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้าดูบรรยากาศส่งมอบรถว่าตอนนี้เราเตรียมรถถึงไหนกันแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ 10 คันเลยอ่ะพี่แบม
ได้ก่อนที่เราจะไปถึงบรรยากาศด้านในกันนะคะ
จ้ะ ค่ะ
น้องน้ำผึ้ง
ค่ะ
อยากจะดูเป็น
คันไหนคะ
Camry
แคมรี่กันก่อนเลยนะคะ
ค่ะคันไหนดีเอ่ย
น้ำพึ่งเลือกมาแล้วค่ะ คุณลูกค้าราคาเบาๆ เป็นรถหรูรถสวยระดับผู้บริหารเลยนะคะคันนี้นะคะ
คันนี้เลยค่ะ
Toyota Camry 2.0G ปี 2015 ค่ะ คุณลูกค้า มาดูกันเลย ราคาป้ายแดงนะคะ ขายอยู่ที่เปิดตัวครั้งแรก ค่ะ
1,319,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้
ค่ะแต่ที่ทีอาคาเราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ คุณลูกค้าขายอยู่ที่ 589,000 บาทจ้า
โอ้โห
โอ้โห
คุ้มค่ามากๆปีไหนนะน้องน้ำผึ้ง
เป็นปี 2015 ค่ะพี่แบมจ๋าค่ะ ผ่อนแค่หมื่นต้นๆแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรา ขอดูด้านหน้ากันเลยนะด้านหน้าห้องเครื่อง
อ๋อด้านหน้าอย่างที่บอกแหละ Camry นะคะ ก็เขาจะมีความโดดเด่นของเขาอยู่แล้วนะคะรุ่นนี้มาแบบไฟโปรเจคเตอร์เลยนะคะ
ค่ะ
ด้านหน้ากระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยงามนะคะ
เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนเลย
ของหนูเลยค่ะพี่แบม
ของหนูเลยใช่ไหมพร้อมเมื่อไหร่คะ
พร้อม16 กับ 1 นี่แหละ
<laughs>
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันเลย
คุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้าต่อนะคะ วันนี้มากันแบบสองสาวนะคะ เอื่อยเฉอยกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ น้าต่อค่ะ
พอดีหนุ่มๆวันนี้ไม่ว่างนะคะ ก็คือให้สาวๆสองสาวเรานะคะ
ไม่ว่าง
พาชมรถกันเลยวันนี้นะคะ
ค่ะ
เรามาดูกันที่ห้องเครื่องกันเลยค่ะพี่แบมโอ้โห
โอ้โหสะอาดเอี่ยมมากเลยเดี๋ยวเรามาดูด้าน่ซ้ายกันเลยความเอี่ยมของทีอาคาเป็นยังไงนะคะนอกจากหน้าห้องเครื่องของเราสะอาดนะคะ
เอี่ยมยังไงคะพี ค่ะ สะอาดเนาะสะอาดมากนะคะ
ไม่มีคราบในส่วนของดิ่นแดงนะคะแล้วก็คราบน้ำมัน
ใช ค่ะ บ่งบอกได้เลยว่าไม่ได้วิ่งถนนดินแดงใช่ไหมโอ้โห
โอ้โหใช่ค่ะ
ไม่ได้วิ่งสมบุกสมบันนะคะคุณลูกค้า
สะอาด สะอาดมากเม็ดอาร์ตต่างๆเรียงตัวสวย่งาม
ค่ะ ที QC ค่ะพี่แบมสีสันสวยงามจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้ายังเดิมอยู่เลยนะคะ
เด่นชัดมากเลยค่ะ
ค่ะ ฉนวนกันความร้อนใหม่มากๆ ฝาเดิมจากโรงงานนะคะโตโยต้านะคะใช
โห สติกเกอร์นะคะมอกอยู่ครบเลยเดิมๆทั้งคันเลย
่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าราคานี้ไม่มีมาบ่อยๆนะ
เท่าไหร่นะราคา
ราคาอยู่ที่ 589,000 บาทค่ะคุณลูกค้า
ผ่อนเดือนเท่าไหร่คะ
ผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆแค่นั้นเองนะคะใช่ค่ะ
10,000 ต้นๆโอ้โห
คุณลูกค้าห้ามพลาดเลยเพราะว่ามีมาไม่เยอะนะคะ ปี 2015 นะคะ Toyota Camry ของเรา
เป็นราคาเริ่มต้นเลยเนาะ
ค่ะ
บอกว่า FC ทั้งสองสาว
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สาวสวยพี่เนริยาของเรานั่นเองนะคะ
<laughs>
ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามรับชมเราอยู่ณตอนนี้จ้า
มีกำลังใจเลยนะคะ
ค่ะ มีกำลังใจเลยค่ะ
ใช่ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะน้องน้ำผึ้ง
ค่ะ ก็วันนี้จะพาดูแบบรวบรัดนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศ
โอ้โห
นะคะ
น้องน้ำผึ้งเหนื่อยมากเลยวันนี้
เหนื่อยมากวันนี้เพราะว่าเตรียมรถอ่ะค่ะ
แล้ว คืนนี้ต้องรีบนอนนะคะเดี๋ยวไม่สวยนะพรุ่งนี้ต้องไปส่งรถลูกค้าตี 5
<laughs> ไปส่งรถใช่ไหมคะเดี๋ยวโซมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวโซมไม่สวยนะคะโอ้โหภายในข้างในสีเบจค่ะ
ภายในสะอาดมากเลยเนาะพี่นะคะ
ใช่
เบาะก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะพี่แบมรุ่นนี้นะคะ
เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า
หรูหรามากๆเลยเป็นรถในฝันของพึ่งเลยบอกเลยว่าชอบมากๆเลยค่ะ
ใช่น้องยาวดูพวงมาลัยนะคะไม่มีริ้วรอยเลย
การใช้งานน้อยมากๆนะคะ
น้อยมากเลยค่ะ
เป็นแบบมัลติฟังก์ชัน2ฝั่งเลยนะคะรุ่นนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
การออกแบบด้านหน้าคอนโซลนะคะ จะมีลายไม้ตัดนะคะ
โอ้โหหรูหรา
โอ้ ช่วยเสริมความหรูหราบอกได้เลยว่าโตโยต้าคือเขาแบบเรียบๆแต่ดูหรูดูดีมีระดับนะคะ
ค่ะ ใช่
สวยจริงๆ คันนี้บอกได้เลย
สวยจริงๆเลย
ห้ามพลาดกันเลยนะคะ มีมาไม่เยอะนะจ๊ะรุ่นนี้
อุปกรณ์ครบครันเครื่องมือถอดล้อยางอะไหล่กุญแจ2ดอกโอ้โห
ค่ะ ค่ะมีครบนะคะ
เสมือนมื
มือแรก
อแรกนะมือป้ายแดง
ก็บอกได้เลยว่ารถของเราเป็นรถมือแรกค่ะ พี่
ค่ะ
แบมอ่ะพี่บุ๋มละ
ค่ะพี่บุ๋มนะคะ มาเรามาดูด้าน
โอ้โห ด้านท้ายกันเลยค่ะ
ท้ายกันโอ้โห กว้างมาก
ด้านท้ายก็ใส่ของได้เยอะบรรทุกของได้เยอะเลยนะคะ
สะอาดทั้งหน้าเครื่องนะคะด้านหลังภายในโอ้โหสปาอย่างดีเลยทีอาคาของเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าเราใส่ใจทุกรายละเอียดทุกซอกทุกมุมนะคะ
ทุก ที่มาของคำว่าทุกซอกทุกมุมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวเรามาดูซี
ซีลเดิมนะคะ
นท้ายซีลเดิมนะเห็นชัดเลยค่ะรถเดิมๆเลย
ค่ะ ขอบพระคุณ 32 คนดูนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ พี่ๆที่รับชมอยู่นะตอนนี้นะคะ พี่โสภาสวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ พี่โสภานี่ก็เป็น FC ของเรานะคะ
โอ้โห
อุ่นใจแล้วอุ่นใจแล้วพี่โสภา
มา อุ่นใจเป็นกำลังใจ ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลย
คันค่ะจะเป็น Vios นะคันนี้ Vios เป็น 1.4
คันไหนคะพี่แบม พี่แบมเลือกคัดสรร
ปี 2017เดี๋ยวเรามาคันนี้เลยค่ะเป็นโฉมใหม่
โอ้โห
Minor Change แล้วนะน้องน้ำผึ้ง
ค่ะคุณลูกค้าได้เป็นสีขาวอ่ะชอบมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ค่ะ รุ่นนี้ปีอะไรคะพี่แบม
ปี 2017 ค่ะ
Vios 1.5G ปี
ใช
2017 นะคะราคาป้ายแดง
่ราคาเท่าไหร่ดี
ป้ายแดงขายที่เท่าไหร่คะ
ป้ายแดงอยู่ที่
ค่ะ
679,000 บาท
โอ้โหเราจัดโปรเท่าไหร่
ค่ะลองทาย หลัก
3เท่าไหร่คะ
359,000 บาท
อะไรกันนี้จริงเหรอคะ
ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาท
โอ้โห
สบายๆเลยได้เป็นโฉมใหม่
สวยมาก
Minor Change นะคะ
ใช่ค่ะเป็นรุ่นใหม่ปีใหม่เลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าได้เป็นสีขาวด้วยนะคะใช่
ได้เป็นสีขาวนะคะ
ถูกใจจริงๆนะคะ สีขาวหายากเนาะพี่แบมเนาะนานๆจะเข้ามาทีนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วก็เวลาขัดสีเคลือบแก้วออกมานี่แบบเงางามมากเลย เพราะว่าของเรามีบริการขัดสีเคลือบแก้วก่อนออกนะคะ
ตัว ค่ะ ค่ะ ตัวพึ่งเองนี่ก็ใช้สีขาวนะ
ดูแลรักษา
เป็นคนที่ชอบสีขาวมากๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่คนสะอาดนะคะ แต่ชอบ <laughs> ค่ะ
ค่ะ
ก็เรามาดูกันเลยความโดดเด่นของเขานะคะ ก็คือรูปทรงอะค่ะ รูปทรงของเขาก็จะดูแบบว่าสวยขึ้นเนาะพี่แบมนะคะ
ใช่โฉมใหม่นี่คือจะมีไฟตัดหมอกนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะด้านข้าง
อุ๊ยคล้ายๆแคมรี่นะ แต่ขนาดเล็กกว่านะ
ใช่ เรื่องประหยัดน้ำมันนี่คือ
การดีไซน์การออกแบบนี่คล้ายแคมรี่เลยค่ะคุณลูกค้านะคะโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดหน้าเค่รื่องนะ
นี
น้องน้ำผึ้งเราไปอย่างรวดเร็วเนาะ
ค่ะ นี่โชว์ไฟนิดนึงเนาะด้านในก็จะมีเป็นไฟแบบกดอะไรนะคะ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็มีครอบด้วยโครเมียมด้วยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะโอ้โห
สวยมาก ราคาเดือนผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาท
เดือนเท่าไหร่อ่ะพี่แบม ผ่อนเดือนละ 6,000 เหรอ
6,000 กว่าบาทผ่อน 6,000 ต้นๆ
โอ้โห
ค่ะ
ปีใหม่ด้วยแล้วผ่อนแค่เดือนละ 6,000 นะคะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันเลย โอ้โห
อ่ะค่ะ
มา
อันนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าเป็น Dual VVTi นะคะ โอ้ยเป็นฝาเขียวลูกค้าได้โฉมให่ม่ราคาเบามากๆเลย 359,000 บาทจริงเหรอคะ
ใช เบามาก
พี่ดูผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดแน่นอนค่ะ TR ค่ะเฮียแซมของเราจัดมาเพื่อ
ไม่ผิดแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า <laughs>
TR ค่ะทั่วประเทศเลยค่ะสำหรับลูกค้าของเรา
อ๋อลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อได
ค่ะ เอาใจแฟนพันธุ์แท้ของ
้
TR ค่ะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือบอกได้ว่าคันนี้เดิมทั้งคันเลยน็อตไม่มีขยับเลยค่ะคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
นะคะ สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบ
นี่น็อตเดิมเลยไม่มีขยับซูมใกล้ๆนะคะเห็นชัดๆเลย
นะจ๊ะ นี่โลโก้โตโยต้านะคะ ฝาเดิมจากโรงงานนะคะคุณลูกค้าจ้ะสวยมากคันนี้นะคะ
สวยมากค่ะ สวยทั้งภายในภายนอก
พี่แบมปิดเลยค่ะ
สวยเหมือนน้องน้ำผึ้งเลยนะ
ไม่เถียงค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยจ้า
ไม่มี โอ้โห ภายในเป็น
สว่างมาก
สว่างไสวค่ะภายในเป็นสีเบจเนาะเป็นเบาะผ้า
<laughs> ค่ะ สีเบจหรือสีครีมนั่นเองนะคะ คุณลูกค้าสวยงามมากๆนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นสีทูโทนไหมน้องน้ำผึ้ง
เป็นทูโทนด้วยลายกราฟิกด้วยค่ะพี่นะคะ
โอ้โห
เข้ากันหมดเลยนะคะ
แบบสว่างมากเลยค่ะ
เป็นเครื่องรุ่นใหม่ รถก็เป็นรถรุ่นใหม่ก็ใกล้ๆกับแบบออกแบบการออกแบบด้านหน้าก็
พรมกระดุมของเรานี่เข้ารูปรอบคันเลยนะคะ
สวยงาม ค่ะ
ของแต่ละรุ่นเลย
ไม่ต้องบอกค่ะ มีทุกคันนะคะ
ค่ะ ใช่
จ้ะ
ด้านหลังเป็นยังไงบ้าง กว้างนะคะ
ก็ถือได้ว่าเป็นรถที่ประหยัดนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่ากำลังหารถใช้งานรุ่นนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะเอาไปใช้งานเพราะว่าราคาประหยัดโตโยต้าบอกเลยว่าอะไหล่หาง่ายนะคะ
ขอย้ำราคาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ได้
ราคา 359,000 บาท
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทเป็นปี
ใช่
2017 Minor Change แล้วนะคะ
ค่ะ 1.5G ปี 2017 นะคะ ได้เป็นสีขาว่ด้วย
ใช
คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063-597-9093 น้ำผึ้งทีอาคานะคะ
ค่ะ ส่วนเบอร์พี่แบมนะคะ
ค่ะ
0610956363 ค่ะ เป็นทั้งเบอร์มือถือและก็ add Line ได้เลยค่ะ
ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดบอกว่าอยากจะปรึกษาไว้ก่อนยังไม่อยากออกรถตอนนี้ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลใช่ค่ะ
ทักเข้ามาได้เลย ตอนกลางคืนลูกค้าบางท่านบอกโห 4 ทุ่มแล้ว
ค่ะ
คุณแบบยังตอบอยู่เหรอคะ พนักงานทีอาคานอกจากฝ่ายขายแล้วทีมงานแอดมินนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอบอยู่ตลอดเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่โสภา
คุณโสภานะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ
ใช่ ไปตามมา
ก็แดด เหมือนรู้สึกว่าฝนจะตกอีกแล้วนะ ตอนเย็น เหมือนเป็นเวลาของเขาแล้วอะ
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วอากาศด
อุ้ยน้องน้ำผึ้งคันนี้เป็นสีน้ำเงินรถรุ่นไหนเนี่ย
ี จ้า ก็บอกได้เลยว่ารถที่ร้านเรามีทุกแบบทุกสไตล์ไม่ว่าจะเป็น Honda Jazz นะคะ
คันนี้นะคะเป็นแจ๊สปี
ค่ะ
2009 เดี๋ยวท่านไหนที่สนใจ
ค่ะ ค่ะ
ทัก Line เข้ามาเลยนะคะ
ใช่
ทักแชทเข้ามาได้เลย
ค่ะ
มีหลายรุ่นเลยนะคะ
ค่ะ หลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
อุ้ย
อ๋อได้ค่ะ
Fortuner ค่ะ คุณวิรยุทธ์เดี๋ยวพาไปชมเลยนะคะ
เดี๋ยวพาไปชมรอบร้านกันเลย
ไป
อันนี้คืออะไรคะพี่แบม
คันนี้ละค่ะที่จะส่งรถเทรลเลอร์ไปใต้วันพรุ่งนี้แต่เช้า
โอ้โห คันนี้ใช่ไหมคะที่จะส่งมอบรถ
มีน้องโบแดงด้วย
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า นี่เลยค่ะคุณลูกค้า
นี่ทีมงานของเรา
ทีมงานแอดมินของเรานะคะ สนใจท่านไหนก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลย
ติดต่อพี่แบมเบอร์นี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
0610956363
ค่ะ
ค่ะ
ก็นี่จะเป็นรถที่เราก็จะส่งมอบไปที่ต่างจังหวัดนะคะ ส่งเทรลเลอร์นะคะ
ใช่ค่ะมีน้องโบแดงเตรียมเลย
ใช่ สวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ได้มาดูรถที่ร้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อขายผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ คุณลูกค้า
แล้วรถอีกคันของน้องน้ำผึ้งที่จะส่งพรุ่งนี้เช้าอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ด้านนู้นเลยค่ะ พรุ่งนี้เราจะส่งไปที่จังหวัดตรัง
โอ้ 2 คันแต่เช้าเลยค่ะ
ค่ะ
ส่งเทรลเลอร์นะคะ แล้วที่มารับที่ทีอาคาอีก
ก็
8 คันค่ะ วันที่ 9 เดือน 9
ค่ะ บอกได้เลยว่าฤกษ์ดีจริงๆเลยค่ะ คุณลูกค้านะคะ
น้องเยา
ค่ะ
คันนี้ด้วยค่ะ รับพรุ่งนี
คันนี้จะออกพรุ่ง้นี้เช้านะคะ รุ่นนี้
เซียนต้าจ้า
ใช่ค่ะคันนี้ได้ข่าวว่าเพิ่งจัดเองอ่ะผ่านแล้วหรอ
จัดเมื่อ 2 วันนะคะ
โอ้โห
ลูกค้าไม่ได้
ค่ะ
นำบัตรประชาชนมาพาไปที่เขตเลยค่ะ ตอนเช้า
แป๊บเดียวคือถ้าเกิดว่าเอกสารครบวันเดียวก็ทราบผลเลยนะคะคุณลูกค้า
วันรุ่งขึ้นอนุมัติเลยรวดเร็วมาก
ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะน้องอัลติสของเราพรุ่งนี้จะจัดส่งไปที่จังหวัดตรังนะคะ พี่ปฏิการรอรับรถได้เลยนะคะ คุณพี่เป็นข้าราชการตำรวจนะคะ ไม่ได้มาดูรถเลยนะคะ รุ่นนี้
FC ของเรามากี่ปีแล้ว
โอ้โห เป็น FC มา 3 ปีแล้วค่ะคุณลูกค้า
โอ้โห ติดตามน้องน้ำผึ้งตลอดเลย
ใช่ อันนี้
น่ารักมากเลยค่ะ
กำลังจะเดินทางไปจังหวัดตรังนะคะส่ง
โอ้
ไข่ดาวไข่เจียวบอกว่ารถสวยคนสวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ไปตรัง
น้าเต่าบอกว่าโคราชฝนตกแล้วค่ะ
โอ้โห ตกทางนู้นเนี่ยหนาวแล้วเนี่ยคือคนทางนี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ที่โคราชนี่ฝนตก
ค่ะ ฝนตก
พอๆกับกรุงเทพเลยเนาะพอตอนเย็นแล้วถึงเวลา
เพิ่งว่าเดี๋ยวก็จะมาถึงกรุงเทพแล้ว นี่มาถึงโคราชแล้ว
อ๋อ <laughs> ถึงโคราชแล้วเดินทางไม่ไกลนะคะแป๊บเดียว5 นาที
จ้าอันนี้ bye bye น้องเอาตินะคะคันนี้ล่ะพี่แบม
คันนี้จัดไฟแนนซ์ไปแล้วค่ะเมื่อวาน
จัดไปแล้วนะจ๊ะ
รถเพิ่งเข้ามายังไม่ทันได้ปรับสภาพเลยลูกค้ามาจับจองแล้ว
โอ้โห ค่ะ บรรยากาศตอนเย็นแบบว่าเย็นสบายมากๆเลยนะคะ
ใช
ตอนนี้นี่เลยค่ะ
่
รถทุกคันที่เข้ามาเราจะมีการปรับสภาพให้นะคะ
นี่ค่ะรถของเราเพิ่งเข้ามาแล้วปรับสภาพที่มาของการสปาภายในภายนอกเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห นี่เลยเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้เลยจ้ากำลังขัดสีให้น้องอยู่เลย
ใช่ค่ะ
ขัดสีเคลือบแก้วสวยๆว้าวๆใสๆวิ้งๆเลยจ้ะคุณลูกค้าค่ะ นี่เลยนะคะ เตรียมส่งมอบนะคะพรุ่งนี้บอกได้เลยว่า
ใช่ค่ะ
10 คันพี่แบม
10 คัน
ค่ะ
นับครบหรือยังคะเมื่อกี้ได้กี่คันคะ
<laughs> เมื่อกี้นี้ส่งไปต่างจังหวัด
2แล้วก็มีเซียนัต้า 3
2 ค นเซียนต้าแล้วก็นี่กำลังขัดสีอยู่นะคะ
โอ้ ค่ะมา
แล้วก็ นี่ที่จอดรอนี่ก็คือจะรับพรุ่งนี้นะคะ
รับพรุ่งนี้ค่ะ
รับพรุ่งนี้นะคะ คันนี้เลยเพิ่งซื้อล่าสุดเลยค่ะ
ซื้อเงินสดนิสสันเทียน่าลูกค้าน่ารักมากเลย
ซื้อเงินสด โอ้โห น่ารักนะคะ
วันนี้มายังไงคะลูกค้า
ลูกค้าวันนี้คือลูกค้ามาดูหลายครั้งแล้วอะค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองรถ
เงินสดเนาะต้องตัดสินใจ
นะคะ เงินสดยังไม่ได้ลองรถ แล้วก็ลูกค้ามาฝนตกตลอดเลยพี่แบม
แล้ววันนี้คือได้มาลอง test drive ดู
วัน ใช่ test ได้ดูแล้วก็
ถูกใจเลย
ถูกใจซื้อเลยค่ะ
โอ้โห
เป็นเงินสดจองไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
รับวันไหนคะ
ก็ถ้ารถเสร็จก็รับเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
นี่เลยค่ะคันนี้นะคะ
โอ้โห มาอีกแล้ว
โอ้โห ทีมงานของเราขัดสีกันใหญ่เลยนะคะ
ดู
ขัดถูถูแบบว่าเงาแวบเลยอะพี่แบม
เดี๋ยวใกล้จะหวยออกแล้ว
พี่เจี๊ยบไม่ได้ถูหวยใช่ไหม
นะคะ พี่หนูค่ะค่ะ
โอ้พี่หนู นี่แบบว่าเงามากๆเลยนะ
คันนี้จะออกพรุ่งนี้
ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
กำลังคัดสรรเข้ามาเพิ่มค่ะเดี๋ยวถ้าหากว่าเข้ามาแล้วจะรีบแจ้งเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คันนี้ก็เป็นนิสสันเทียน่านะคะ เตรียมออกพรุ่งนี้ 9:09 น.นะคะ วันที่ 9 เดือน 9 พรุ่งนี้ของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ส่วนคันที่จะรับวันพรุ่งนี้เราเตรียมรถไว้ตรงที่โซนจองแล้วนะจะอยู่ด้านหลังค่ะเพราะรถของเรา
ค่ะ ค่ะ
มีมากกว่า350คัน
โอ้โหเดินนี่เดินจนขาลากแล้วพี่แบม
โอ้โห เดี๋ยวเราต้องไปอีกนิดนึงค่ะยังค่ะยัง
ยังไม่หมดเลยเหรอคะ ขาหนูลากแล้วเนี่ย
คันนี้นี่คือลูกค้ามาวันนี้เดี๋ยวขอ
ค่ะ
กลับไปตัดสินใจก่อนเพราะว่า
ค่ะ
ตอนแรกตั้งใจมาด้วยรถ MU-X ค่ะแล้วพอมากับแฟน
ค่ะ
ยังไงดี ผู้หญิงชอบอินโนวา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปตัดสินใจไม่เป็นไรได้เลย
ผู้ชายมิวเอ็ก เดี๋ยวขอไปตัดสินใจพรุ่งนี้กลับมาแน่นอนค่ะ
ค่ะ
แล้วต่อบอกว่ารถสวยทุกคันครับคนไลค์ก็น่ารัก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
มากค่ะ
โอ้ยมีกำลังใจมากๆเลยเนี่ยอยากไลฟ์ทั้งวันเลยถ้าอย่างเงี้ย
นะต่อ
<laughs> ค่ะก็
ไลฟ์บ่ายไลฟ์
ไหลบ่ายไหลเย็นไหลเที่ยงไหลเย็นนะคะคุณลูกค้าน่ารักไง
เที่ยง ไลฟ์โอ้โหไม่ต้องให้คนอื่นเลยนะคะ
คุณลูกค้ามีน่ารักแบบนี้ก็อยากไลฟ์นะคะทุกวันเลยนะคะเรา
ค่ะ อุ้ยกระบะเราก็มีหลายคันให้เลือกเลยนะน้องน้ำผึ้ง
กระบะมีให้เลือกเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นนิสสันนาวาร่านะคะ Black Edition พี่แบมราคาก็เบาๆนะคะมิซูบิชิไททันปี
โอ้มิซูไทต น
2019 นะคะแล้วก็นิสสันนาวาร่า
ค่ะ
ราคาประหยัดมากๆนะคะ
มา
โตโยต้าอัลติสก็เป็นขวัญใจของที่นี่เลยนะขายดีนะคะ เรามาโชว์กันเลยค่ะว่ารถตอนนี้เราจองนี่ไงพี่แบม
คันไหนจ๊ะ
เตรียมออกนี่ไงโซนจองโอ้โห
โอ้โห โซนจอง
พรุ่งนี้นะคะ 10 คันนะคะคุณลูกค้าบอกได้เลยว่าพรุ่งนี้ต้องเหนื่อยกันแล้วนะคะ
เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย เราเตรียมตัวอย่างดีนะคะ
เพราะน้ำพึ่งต้องตื่นแต่เช้านะคะส่งรถ 4:30นะคะพรุ่งนี้ไปจังหวัดตรังนะคะ
ตีสี่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาชมบรรยากาศการน้องน้ำผึ้ง
ค่ะ ค่ะ
ไลฟ์สดตี 5ไหม
<laughs>
จะได้บอก
อะไรไม่ได้มาคนอวดผี <laughs> ก็จะมาส่งรถให้คุณลูกค้า
ไม่เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะได้งั้นถ้าหากว่าไม่ไลฟ์สดไม่สะดวกไลฟ์สดขอให้น้องน้ำผึ้งเก็บภาพบรรยากาศเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ก็น้ำพึ่งก็อาจจะเป็นอัดวิดีโอเป็นคลิปวิดีโอนะคะให้กับคุณลูก้ค้าเดี๋ยวเราก็จะเอาออกมาให้คุณลูกค้ารับชมกันเลยนะคะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยว
ได ได้ค่ะ แล้วอย่างนี้ต้อง
ค่ะ
ตื่นมาแต่งตัว
ก็ต้อง
เสริมสวย
นอนเร็วนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ก็ใส่แมสเขาก็ไม่เห็นอยู่แล้วพี่แบบ <laughs> ค่ะก็ฝากคุณลูกค้าด้วยนะคะก็นึกถึงรถมือสองก็อย่าลืมนึกถึงทีอาคานะคะบอกได้เลยว่าน้ำพึ่งบอกได้เลยว่าคุณลูกค้ามาที่ร้านไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
คุ้มค่าแน่นอนนะคะกับรถที่ลูกค้าต้องการไม่ว่าจะรถรุ่นไหน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะปีไหนต้องการผ่อนแบบไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะไม่ต้องเป็นกังวลในส่วนของไฟแนนซ์เอกสาร
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีสถาบันการเงินที่รองรับอยู่ทั้งหมด12แห่งด้วยกันนะน้องน้ำผึ้ง
โอ้โหเราเป็น dealer เป็น dealer เกรด A นะคะบอกได้เลยค่ะพี่แบม
ใช่ อัตราดอกเบี้ยนี่คืออัตราเริ่มต้นที่
ค่ะ
2.69 เลยค่ะโอ้โห
ค่ะ 2.69 นี่คือเป็นโปรของ 9 เดือน 9 นะคะใช่ค่ะก็คือลูกค้าได้ในอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะขึ้นอยู่กับแล้วแต่ละแบงค์เนาะขึ้นอยู่กับแบงค์พิจารณานะคะคุณลูกค้าค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ลูกค้าหลายๆท่านเข้ามาไม่ได้เตรียมตัวมาในการจัดไฟแนนซ์เลยมาดูรถแล้วรถถูกใจใช้บัตรประชาชนใบเดียวสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยวันนั้นนะคะ
ค่ะ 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 ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ไม่ได้ตั้งใจมาซื้อนะพี่แบมเพราะว่า
เห็นแล้วถูกใจเนาะไม่อยากพลาด
ค่ะ
ค่ะ
เอานี่พี่ต้องซื้อแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
เพราะว่าเจอกับตัวมาเลยบอกว่าพี่แค่มาดูนะ
่
พี่ไม่ซื้อ
โดนมนต์สะกดน้องน้ำผึ้งนะคะ
คุณอิสราถามว่าเทียน่าสีขาวราคาเท่าไหร่คะ
เทียน่าสีขาวเพิ่งเข้ามาใหม่เลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูดูเช็คให้นะคะ
ดูราคาสดๆเลย
เดี๋ยวเราไปดูเทียน่ากันเลยนะคะ
เอาแบบราคาที่โปรโมชั่นเลยนะน้องน้ำผึ้งคือแบบไม่ต้องต่อกันอีกแล้ว
ใช่เลยเพราะว่า ไม่ต้องต่อกันอีกแล้ว เดี๋ยวให้ดูร่อบคันกันเลย
ใช ค่ะ
เดี๋ยวหนูเช็คราคาให้เลยนะคะ
ดูรอบคันกันก่อน
โอ้โห
รถปีไหนคะคันนี้
สวยงามนะคะ เดี๋ยวพี่แบมพาลูกค้าดูเลยเทียน่า 2.0 XL ปี 2018 นะคะ ราคาอยู่ที่ 579,000 บาทจ้า
โอ้โห
โอ
ปี 18 ราคายังไม่ถึง
้
600,000 เลย
โหได้เป็นสีขาวอีกแล้วลูกค้า
โอ้โห คุ้มค่ามากเลย
ค่ะ ภายในหรูหรามากๆเลยนะ หนูขอโชว์นิดนึงค่ะ
ภายในสีดำน้องน้ำผึ้ง อยากรู้เลขไมล์บอกได้ไหม
เลขไมล์ก็ไม่เยอะค่ะลูกค้านะคะ แต่เป็นรถหรูระดับผู้บริหารนะคะนิสสันหนูบอกได้เลยว่าเขาออกแบบได้สวยมากๆนะคะ
จ้ะ นั่งสบายมาก
ฟังก์ชันนี้แบบหรูหรานะคะ แล้วก็มี memory เบาะด้วยนะ ลูกค้าเป็นเบาะไฟฟ้านะคะสองฝั่งเลยนะคะ
คู่หน้าเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นั่งสบาย
น้องเพิ่งมาใหม่เลยนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ
รถในฝันอีกแล้ว
ของพี่เหรอ
ค่ะ
หนูฝันทุกคันเลยหนูบอกเลย
ฝันทุกคันเลย
<laughs> หวังว่ามันจะเป็นจริงนะพี่เนาะ
คุณอิสราบอกว่าคันนี้สวยมากเลย
วันที่เท่าไหร่นะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่อิสราค่ะ
พี่อิสราเป็น
พี่อิสรามาแล้วอุ่นใจ <laughs> ค่ะ
FC ตั้งแต่กลางวันช่วงเที่ยงครึ่ง 4 โมงครึ่งที่อยุธยาเป็นไงบ้างคะฝนตกไหมคะ
ค่ะ มาครบหรือยังค่ะ FC <laughs> ยังไม่ครบเลยอ่ะนะคะ
มายังไม่ครบเลย ค่ะ
ก็ยังไงก็ติดตามเราด้วยนะคะ ทีอาคาทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line แอดนะคะ YouTube นะคะ TikTok นะคะ
ค่ะ
รถมือ2 ทีอาคาเนาะพิมพ์ว่ารถ่มือ2
ใช
ทีอาคาฝากคุณลูกค้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานของทีอาคาเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ พี่แบมฝากถึงลูกค้าหน่อย
ได้รถคิดถึงรถมือสองสภาพดีๆคุณภาพดีนะคะนึกถึงทีอาคาเลย
ค่ะ ค่ะ
เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งค่ะ
ค่ะ เน้นย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ เรามีการซื้อขายผ่านช่องทางออนไลน์สะดวกสบาย
ใช
ง่ายมากๆนะคะ
่ ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่ค่ะแล้วก็มีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ค่ะ ใช่เลย คุณลูกค้านั่งรอสวยๆที่หน้าบ้านได้เลยรอรับรถกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝนจะเริ่มตกแล้วเดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนเนาะ
ฝนจะตกแล้วหนูต้องรีบไปก่อนนะพี่แบม ค่ะ เดี๋ยว
ค่ะ
มาพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ช่วง 11:30 นแล้วก็
เราเปลี่ยนเวลาแล้วเที่ยงครึ่งค่ะ
เปลี่ยนเวลาแล้วโทษทีเที่ยงครึ่งนะคะ แล้วก็เวลา 4:00 นนะคะ มาพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ขอให้ลูกค้าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ขอให้มีความสุขและที่สำคัญขอบคุณนะคะลูกค้าทุกท่านเลย
จ้า
FC ของเราทุกคนเลยที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ฝนตกไปแล้วนะลูกค้ามาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะไปแล้วค่ะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ